มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคอมเมนต์แฟนทั่วโลกหลังสโมสรเลสเตอร์รอมา 137 ปี เพื่อที่จะคว้าถ้วย FA ครับ เทพนิยายบังเกิดอีกครั้งหลังสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เถลิงแชมป์ FA คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งมา 137 ปี ด้วยการเอาชนะเชลซี 1-0 จากประตูชัยอันสุดงามของยูริ ติเลอมอง บรรยากาศการฉลองแชมป์เป็นไปอย่างชื่นมื่น โดยอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชาวไทย มาร่วมฉลองชูถ้วยแชมป์ร่วมกับนักฟุตบอลทีมสตาฟโค้ชแล้วก็แฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนาม โดยมีแคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะคะเป็นคนเชิญมาร่วมเฮกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นี้ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนอบอุ่น ระหว่างผู้บริหารสโมสรกับนักฟุตบอล ถึงขั้นทำให้ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับออกมาแสดงความชื่นชมเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงเวลาที่เราได้เห็นรอยร้าวของความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของสโมสร ผู้เล่นแล้วก็แฟนๆร้าวฉาน การได้เห็นสิ่งที่เราเห็นที่นี่มันช่างสดชื่นเหลือเกิน ผมไม่คิดเลยว่าจะมีสโมสรที่มีความแน่นแฟ้นตั้งแต่ระดับบนสุดจนถึงล่างสุด เหมือนอย่างที่เราเห็นจากสโมสรแห่งนี้ การคว้าแชมป์ FA คัพครั้งนี้ของเลสเตอร์นอกจากจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรแล้ว ยังทำให้คนไทยและก็ครอบครัวศรีวัฒนประภา เพราะคุณวิชัยศรีวัฒนประภาอดีตประธานสโมสร ผู้ล่วงลับจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก เมื่อปี 2561 เป็นผู้พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของสโมสรได้สำเร็จในปี 2016 และลูกชายอย่างต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จเช่นกัน จากความสำเร็จครั้งนี้ของเลสเตอร์ซิตี้แฟนๆทั่วโลกนะคะ ต่างร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลาม ตัวอย่างคอมเมนต์มีดังนี้นะคะ ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง เราทุกคนต้องการเจ้าของแบบนี้เพื่อสโมสรของพวกเขาที่ยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับเลสเตอร์ ในฐานะแฟนอาร์เซนอลฉันยอมรับว่าฉันอิจฉาความสามัคคีของทีมและก็เจ้าของเลสเตอร์ที่สร้างขึ้นมา นี่คือเจ้าของที่ฉันอยากให้อาร์เซนอลมี เจ้าของที่ดูแลสโมสรแล้วก็แฟนๆอย่างแท้จริง ในฐานะแฟนเชลซีฉันไม่สามารถที่จะโกรธเลสเตอร์ได้เลย พวกเขาไม่ใช่แค่สโมสร แต่คือครอบครัวสิ่งที่พวกเขาทำสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยม เพื่อให้ท่านประธานของพวกเขาได้เฉลิมฉลองไปด้วย พ่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนลูกชายคว้าถ้วย FA คัพ มันสวยงามมากจริงๆ เขาเป็นมหาเศรษฐี แต่ดูสิเขายังมีความสุขแค่ไหนที่ได้เห็นทีมของเขาคว้าถ้วย RIP คุณวิชัยลูกชายของคุณทำงานได้ดีมาก ในฐานะแฟนแมนยู ผมยิ้มให้กับความหมายที่แท้จริงของฟุตบอลได้ทันทีที่ได้เห็นสิ่งนี้ เลสเตอร์เองเป็นสโมสรที่ดูแลกิจการและก็แฟนบอลด้วยความรักของพวกเขา พวกเขาควรได้รับสิ่งนี้ วันหนึ่งเราจะซื้อทีมเพื่อสู้และเอาชนะเชลซี คุณวิชัยเคยกล่าวไว้ก่อนที่เขาจะซื้อเลสเตอร์ เขาเคยจะซื้อเชลซี ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวกำลังปิดลง อย่างไรก็ตามคุณวิชัยเดินทางไปสนามเชลซี และเจ้าหน้าที่สนามปฏิบัติกับเขาไม่ดี คุณวิชัยเสียใจมากและยกเลิกข้อตกลง หลังจากนั้นก็เลือกซื้อเลสเตอร์และเทพนิยายก็เริ่มต้นขึ้น เลสเตอร์คือทีมฟุตบอลทีมเดียวของอังกฤษที่นักเตะของพวกเขาทุ่มเทให้สโมสรโดยไม่ได้ทำมันเพื่อเงิน และนี่คือข้อความส่วนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับเลสเตอร์ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ